มื้อนี้เป็นบุญข้าวสาก หรือบุญสารทเดือนสิบบ่ อืม บุญข้าวสากทางอีสาน หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือสารทนะ ได้ครับ มาเฮ็ดบุญให้อีพ่อ พ่อใหญ่อินหวังดี มาเฮ็ดบุญตามประเพณีครับ นี่ล่ะ เราก็ดีใจแล้วล่ะ ถ้าแม่นดวงวิญญาณท่านระลึกได้ ท่านก็ดีใจแล้วล่ะ อืม ก็ทำไปตามประเพณีเนาะครับ เฮ็ดบุญตามประเพณีครับผม โอเคครับ เบิ่งบริเวณโดยรอบกันนะ อืม บุญข้าวสาก หรือบุญสารทเดือนสิบ ตามประเพณี โอเคครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อผู้ขาเอ้ย อีพ่อ มากินมาหยังนำเพิ่นล่ะ พ่อก็อยู่สรวงสวรรค์แล้วล่ะ อื้อ สาธุ สาธุ สาธุ